นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่เค็มจากเปลือกไข่สีขาว และอันนี้จะเป็นไข่เค็มจากเปลือกไข่สีเปลือกไข่นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แดงมันแน่นค่ะ ที่เราเห็นนี่นะคะ นี่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ อันนี้ก็ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ที่นี่จะมีสองสีนะคะ ก็คือสองสายพันธุ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีไข่ไก่เหมือนไข่ไก่บ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นเปลือกก็จะเป็นสีขาว ลักษณะสีขาวคล้ายๆไข่เป็ดนะคะ รสชาติก็เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไข่เค็มนะคะ สูตร 1 คืนรับประทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี่ค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็เราจะใช้แผงนี่นะคะ ใส่ไข่เพื่อจะตั้งไข่ไว้ที่เราพักไข่ทิ้งไว้ตอนข้ามคืนนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยนะคะ เตรียมถ้วยไว้สำหรับใส่ไข่ขาวนะคะ เราก็จะเดี๋ยววันนี้เราจะทำแค่ 4 ฟองนะคะ ทำแค่พอทานเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงนะคะ ก็นี่นะคะ เราก็จะตอกไข่ นี่นะคะ เราก็จะเอาไข่ขาวออกนะคะ ที่ทำก็ง่ายๆค่ะ แค่เทไข่แดงนะคะ ลงในมือนะคะ แล้วก็เทไข่ขาวออกนะคะ แล้วก็เอาไข่แดงนี้นะคะ กลับคืนใส่ไข่นี่นะคะ เบาๆนะคะ ระวังเขาจะแตกค่ะ แล้วเราก็ตั้งกลับคืนไว้ในแผงไข่นะคะ ลองทำไข่ไก่สีขาวให้เพื่อนๆดูความแตกต่าง ให้ได้เห็นความแตกต่างของไข่ไก่สีขาวและไข่ไก่สีเปลือกไข่นะคะ เทไข่แดงมาไว้มือขวานะคะ นี่ค่ะ พอไข่ขาวออกหมดแล้วนะคะ เราก็เอาไข่แดงกลับเข้าไปค่ะ ไข่แดงก็เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ก็จะใช้เกลือป่นนะคะ ค่ะ ก็คือใช้ต่อ 1 ฟองนะคะ 1 ช้อนชา ก็ใส่เกลือไปที่ก้นเปลือกไข่นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่แดงนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่เกลืออีก 1 ช้อนชานะคะ ใส่เกลือ พอเกลือจะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ 1 ช้อนชา ตามด้วยเกลืออีก 1 ช้อนชานะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไข่แดงเราจะแดงขนาดไหนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้นะคะ ค่ะ ปิดฝาแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือไข่เค็มที่เราทิ้งไว้ครบ1คืนแล้วนะคะ เรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีทั้งไข่ไก่สีขาวและไข่ไก่สีเปลือกไข่นะคะ ก็คือ2ลักษณะนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าไม่มีอะไรแตกต่างกัน รสชาติอะไรเหมือนกันทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเรานำไข่เค็มที่หมักเกลือครบ1คืนแล้วนะคะนำไปล้างเกลือออกนะคะ นี่นะคะ หน้าตาไข่เค็มไข่แดงนะคะ ก็จะได้หน้าตาแดงๆแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ แดงมันแข็งเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นไข่เค็มจากเปลือกไข่สีขาว และอันนี้จะเป็นไข่เค็มจากเปลือกไข่สีเปลือกไข่นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แดงมันแน่นค่ะ เหมือนกันเลยนะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงข้ามคืนนะคะ ก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เอานำไปผัดหมึกกุ้งไข่เค็มได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ไข่แดงของเราล้างออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันแดงแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราสามารถนำไปประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหมึกกุ้งผัดไข่เค็ม หรือว่าจะนำไปผัดกะเพราไข่เค็มทำเป็นข้าวต้ม หรือจะทำเป็นเมนูต่างๆได้เลยนะคะ ง่ายๆเพียงข้ามคืนเองค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ